ก็สวัสดีช่วงบ่ายนะครับตอนนี้ก็ที่พบกับพี่ต่ายนี่ก็จะเป็น เวลาประมาณสักเกือบบ่าย 2 โมงแล้วก็พี่ต่ายพูดง่ายๆเลยนะครับจะมาลองเจ้ากล้อง GoPro คือซื้อมาตั้งนานแล้วว่ามันได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างอันนี้ก็เลยไหนๆก็ผ่อนมาแล้วว่ายังผ่อนไม่หมดเลยก็เดี๋ยวตัดสินใจเอามาใช้ให้มันเป็นดีกว่าโดยรุ่นรถที่พี่ต่ายจะมาลองถ่ายในวันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว FRR รถของพี่วุฒินันท์แต่ว่าตรงนี้นะครับแดดมันร้อนเดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตขยับไม่ต้องขยับหรอก ได้อยู่เนาะตรงนี้ได้อยู่ ครับก็เจ้าตัว FRR คันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เปิดไฟก่อนแล้วกัน มาต่อกันก็เจ้าตัว FRR คันนี้นะครับก็จะเป็นช่วงยาวพี่ต่ายไม่แน่ใจจะอยู่ที่4 เมตร 6นั่นเองซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเวลารถที่เขาเอามาทำดัมเนาะมันจะเอาช่วงยาวมาทำไม่ได้เพราะว่า เรื่องความแข็งแรงและเรื่องการบรรทุกน้ำหนักด้วยพวกรถช่วงยาวนะครับเขาจะเน้นในเรื่องของปริมาณการบรรทุกแต่ว่าไม่เน้นน้ำหนักแต่ว่าเจ้าตัว FRR คันนี้ก็น่าจะเอามาขนพวกวัสดุก่อสร้างอิฐหินปูนทรายนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักมันเยอะมากๆจึงต้องใช้เจ้าตัว FRR 4 เมตร 6ซึ่งมันจะมีให้เลือก2ตัวนะจะเป็นตัว190กับตัว210แต่ว่าตัวนี้เอาตัว190นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมก็จะเป็นแบบนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายไปดูนะครับหน้ารถเจ้า FRR คันนี้การออกแบบของเขานี่ก็จะเป็นทรงตัดเนาะด้านหน้าของเขาก็ออกแบบให้เขาเรียกว่ายังไงเพิ่มทัศนวิสัยให้กับผู้ขับขี่จะได้เห็นมองทางด้านหน้าได้เป็นอย่างดีนั่นเองแล้วก็มีพวกกระจกนะครับกระจกมองข้างแล้วก็กระจกมองหน้ารถทำให้ผู้ขับขี่น่ะเห็นบริเวณรอบๆได้ดีเวลามองมาตรงกระจกนั่นเองนี่ การออกแบบด้านหน้านะครับเขาก็จะมาพร้อมกับ ไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือว่าไฟตาเพชรนั่นเองก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวพี่ต่ายพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับก็จะเป็นตัวนี้ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะแต่ว่าพี่ต่ายไม่ได้เปิดไม่เป็นไรครับก็ดูตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน บริเวณการติดตั้งไฟหน้านะครับก็สังเกตดูเฮ้ยมันเป็นรถบรรทุกนะแต่ว่าไฟหน้ามันไม่ได้อยู่สูงมากเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะไปรบกวนสายตาเพื่อนนะอะไรอย่างนี้นะครับไฟเลี้ยวมันจำเป็นต้องอยู่สูงเพราะว่าให้รถคันอื่นสังเกตเห็นเขาได้ชัดเจนนั่นเองมาพร้อมกับเจ้าตัวกันชน ไอ้กันชนเป็นเหล็กเลยนะ เมื่อกี้พี่ต่ายเข้าใจว่าเจ้าตัวหน้าจอมันดับไปไม่เป็นไรกันชนตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับกันชนเหล็กนั่นเองอันที่จริงอ่ะเมื่อกี้มันดับไปหน้าจอของเจ้าตัว GoPro ดับไปแต่ว่ามันก็มีไฟกระพริบแสดงว่ามันยังบันทึกอยู่นี่กันชนเป็นเหล็กเดี๋ยวพี่ต่ายเคาะให้ดูเลยละกันแล้วก็ โลโก้ของ Isuzu นะครับก็จะเป็นสีโครเมียม บริเวณด้านหน้าเขาก็จะมีที่จับนะครับเพื่อให้ผู้ขับขี่หรือว่าคนที่จะมาทำความสะอาดเช็คกระจกหน้านะครับมีที่จับแล้วก็ เหยียบบริเวณกันชนหน้าเพื่อขึ้นไปทำความสะอาดกระจกนั่นเองมาพร้อมกับนะครับเจ้าตัวไฟเห็นไหมเราเห็นไฟไหมไฟ หลังคาเพื่อบอกความสูงของตัวรถอันนี้ขนส่งเขาบังคับนะราคาเงินสดคันนี้อันนี้พี่ต่ายแจ้งได้เฉพาะเขาเรียกว่าราคาหัวเก๋งเชสซีแล้วกันก็คือจะอยู่ที่ 1,369,000 บาทอันนี้ยังไม่ได้รวมโปรโมชั่นแคมเปญนะเดี๋ยวจะมีรถใหญ่เข้ามาตอบแล้วกันนี่ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับนี่ มาพร้อมกับสัญลักษณ์เจ้าตัว FRR 190 แรงม้าแล้วก็ด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาด้วยเช่นกันอันนี้อาจจะดูเปื้อนนิดนึงนะเพราะว่าเป็นรถของพี่วุฒินันท์และแกก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดมาพร้อมกับเจ้าตัว กระทะ น็อตล้อเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่6ตัวและการเบอร์ยางเดี๋ยวพี่ต่ายดูให้ยาง8ยาง8 825นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะมีการติดกาดกันกระแทกมาให้ด้วยที่เป็นสีเหลืองสีขาวเนี่ยอันนี้เราสามารถสังเกตได้แต่ไกลเลยนะแล้วก็ด้านบนขึ้นมานิดนึงนะครับเราสังเกตดูว่าเฮ้ยมันจะมีพวกสติกเกอร์สะท้อนแสงให้ด้วยนี่ จะเป็นอย่างนี้เลยคือมันทำให้ รถที่ วิ่งมาด้านข้างเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วอันนี้ก็จะต่อที่อู่โชคเจริญทรัพย์นั่นเองพี่ต่ายไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหนนะ สวยงามมากๆครับสำหรับ FC ท่านใดที่ชอบรถใหญ่ก็ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน หน้าจอของกล้องพี่ต่ายดับไปแล้วพี่ต่ายก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะเห็นตรงไหนหรือไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรทำความคุ้นเคยกับมันไปกล้อง GoPro นี่ อันนี้จะเป็นตัวย่อเขานะ บริษัทโชคเจริญทรัพย์ ด้านข้างนะครับมันจะมีไฟเลี้ยวแบบ LED ด้วยนะตรงนี้นี่ตรงนี้ โอ้เห็นได้ชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ตัวกระบะนี่มันจะเปิดข้างได้ตรงนี้เปิดเขาจะมีที่เปิดให้นะอันนี้ก็น่าจะเวลาเทพวกหินพวกทรายอะไรอย่างนี้มั้งนี่ ด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีสติกเกอร์สะท้อนแสงให้นะรอบคันแล้วก็ไฟเลี้ยวนี่ก็จะเป็นแบบ LED นะครับอันนี้เราดูเลยนี่ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณลูกค้าที่ได้รถคันนี้ไปใช้งานนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเป็นรถทำเงินนะนี่ ไอ้คันนั้นเดี๋ยวเขาจะถอยมาจอดนะเขาจะถอยมาเสียบตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าเผื่อพี่ต่ายจะได้ดำให้ดู อันนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว FRR คันนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย เมื่อกี้พี่ต่ายลองสตาร์ทดูน้ำมันน่าจะหมดนะ ตอนแรกว่าจะยกดำให้ดูก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ ก็จะมีเครื่องเล่น CD MP3 มาให้นะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูดีๆแล้วกันเนาะ เอ๊ะทำไมกล้องเขาเป็นอย่างนี้ฮะ เนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล่น CD MP3 นะครับแอร์มีมาให้แล้วก็เรียกว่ายังไง บริเวณที่นั่งนะครับ ก็ออกแบบให้ได้นั่งได้สบายนั่นเองนี่ วัสดุที่ใช้ทำก็จะเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆกับหนังอ่ะแต่มันไม่ใช่หนัง แล้วก็ที่สำคัญพี่ต่ายชอบมากเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยโอ้มันเป็นโอ้เป็นสแตนเลสเลย แน่นอนจริงๆ มีเหล็กจับมาให้ ร้อนมาก อ่ะโอเคครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลองกล้องละกันให้มันมีความคุ้นเคย เพราะว่ากล้องตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ต่ายลองไปลงตัดต่อให้ดูละกัน เดี๋ยวถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่ ก็เห็นว่าพี่เปิ้ลจะมาถ่ายด้วยอาทิตย์หน้า แต่ว่าแกไม่ค่อยว่างหรอกร้อนมากๆ ไปอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกัน